โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีรับสู่ channel ฝันกลางวันนะครับ นะฮะพอดีว่าอ่าสืบเนื่องจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าผมรีวิวอ่าตัวคีย์บอร์ดลงไปนะครับ รีวิวคีย์บอร์ดรุ่นของ Tsunami นะครับ MK61Pro อะไรเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้ อ่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาสอบถามว่าเฮ้ยพี่แล้ว อ่ากูจะโหลด Software โหลดยังไงอะไรเงี้ยไม่เห็นแบบรู้เลยนะครับว่า Software โหลดที่ไหนอะไรไงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกสำหรับคนที่เอ่อไม่รู้ว่า จะโหลด Software จากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ง่ายๆเลยทุกคนก็ทำตามแล้วกันนะครับก็เข้ามาที่ Google นะครับง่ายๆเลยพิมพ์ Google แล้วก็ อ่า Google แล้วก็มา Tsunami เข้าไปนะครับ Tsunami dot Tsunami เฉยๆก็ได้ คุณจะพิมพ์ Tsunami เฉยๆก็ได้นะหรือว่า Tsunami Software ก็ได้ครับ พิมพ์ไปตามนี้นะฮะ แล้วก็จะมาเว็บของ Tsunami เลยน่าจะเป็นเว็บแรก เว็บไหนก็ได้ครับที่มัน <laughs> ที่มันเป็น Tsunami อ่ะเออกดเข้าไปได้เลย ครับสมมติว่าทุกคนเข้าเข้าตัวนี้เป็นหน้า home เขานะครับ เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็มีสั่งซื้อพวกเคสพวก อ่าพัดลมนะครับ อาร์ จี บี เขานะครับส่วนมากแบรนด์ Tsunami เนี่ยจะทำเป็นหูฟังเคสแล้วก็ ตอนนี้เป็นคีย์บอร์ดเว้ยเออที่มีมาใหม่ เออมีเมาส์ด้วยนะโอเค แล้วทีนี้เราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เรามาที่ support ครับ support แล้วก็มาที่เอ่อ software and macro นะครับมันก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับคลิกเข้ามา แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกรุ่น รุ่นของเรานะครับว่า เราใช้คีย์บอร์ดหรือว่าใช้หูฟังอะไรนะครับ อย่างเช่น แต่ว่าตอนนี้ Software เขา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 มีไม่มากครับไม่ไม่เยอะเลยมีไม่มากเท่าไหร่ตัวนี้ ด้านบนเนี่ยจะเป็นพวก M Series ของหูฟังเขานะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Software ถ้าเป็นหูฟังเนี่ยก็คลิกที่ที่พวกตัวนี้แล้วกันนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ Lightning เขาทำพัดลมด้วยนะเห็นปะพัดลมระบายความร้อนอ่ะ เห็นปะเนี่ยจะเป็นพัดลมระบายความร้อนเป็น heat sink อะไรพวกนี้พัดลม ซี พี ยู อ่ะเออมีหมดเลยนะฮะ ก็หลักๆของเราก็คลิปนี้เนี่ยคือจริงๆทุกคนทำตามได้หมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้เมาส์หรือว่าใช้คีย์บอร์ดหรือว่าใช้หูฟังหรือว่าใช้ ซี พี ยู พัดลมอะไรของเขาก็ตามแต่นะฮะได้หมดเลยนะครับก็ เราเข้ามาที่อ่า Software and Macro อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะอีก again อีกรอบหนึ่งอยู่ที่ Support นะครับแล้วก็ Software and Macro คลิกเข้ามาแล้วก็ เลื่อนมาหารุ่นที่เราเราเราใช้งานนะครับของผมก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวนี้ MK61Pro ทุกคนแค่คลิกเข้ามาครับคลิกเข้ามาแล้วก็อ่ามันจะเด้งมาที่ หน้าจอดาวน์โหลด มันก็ Google ก็จะถามนะว่าเออไดมันไม่สามารถตรวจหาไวรัสได้อะไรก็ไม่ต้องสนใจครับกดดาวน์โหลดไปเลย นะครับทุกคนก็ดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา นี่นะครับ ทุกคนจะได้ไฟล์ของของแต่ละที่ทุกคนดาวน์โหลดมากันนะครับ จะเป็นไฟล์อย่างนี้ทุกคนก็มาคลิกขวาแล้วครับ แล้วก็แตกไฟล์ซะนะครับ กด extract to อ่า MK61Pro นี่ก็ได้ หรือว่าก็ here ก็ได้นะครับ ถ้ากดถ้ากดกดอันอันเนี้ยก็จะได้เป็นโฟลเดอร์มาด้วยครับ นี่ แตกไฟล์ออกมาเสร็จก็จะได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้มานะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ติดตั้งที่นี่เลย ผมติดตั้งแล้วผมก็จะจะไม่ติดตั้งนะ เออ ก็ run run as admin ไปเลยนะครับ ก็แค่นี้พอผมเนี่ยหน้าตาเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าหกสิบเอ็ด MK61Pro นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีให้ตั้งค่า macro ตั้งค่าอ่าปุ่มนะครับ คือคีย์บอร์ด gaming นะครับ ทุกคนต้อง ต้องศึกษาด้วยนะว่ามันใช้งานยังไง ส่วนมากอะเพราะว่ามันปุ่มมันหายไปเยอะนะครับ พวก delete พวกอะไรพวกเนี้ยทุกคนจะงงกัน เวลาใช้งานนะครับ ก็ต้องกดปุ่มฟังก์ชันไปด้วยปุ่มตัวเนี้ยปุ่มฟังก์ชันเนี่ยครับอ่าลองกดอ่า button setting ดู ปุ่มฟังก์ชันจะเป็นปุ่มเดียวที่เซต macro ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะกดฟังก์ชันค้าง สมมติว่าผมต้องการกด เอฟ หนึ่ง เรากดไปที่ปุ่มเนี่ย เอฟ หนึ่ง เลยอ่ะ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้งานไม่ได้นะทุกคน มันก็จะได้เป็นแค่เลขหนึ่งแต่ เอฟ หนึ่ง อ่ะไม่ได้ เราต้องกดฟังก์ชันด้วยแล้วก็ เอฟ หนึ่ง เราถึงจะใช้งาน เอฟ หนึ่ง ได้อ่าอย่างเช่นปุ่ม delete ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ตัว M นะครับ ถ้าเราเรากด M หรือว่าเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็จะได้แค่ M กับทอทหารเว้ยนะครับ แต่เราจะกด delete อะทำยังไง เราก็กดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ แล้วก็กด delete เปลี่ยนภาษาก็เหมือนกัน เปลี่ยนภาษาเนี่ยมันอยู่ตรงปุ่ม accept นะครับ คือบางคนเฮ้ยกูเปลี่ยนภาษาไม่ได้ว่ะ มันมันได้นะครับ เราต้องกดฟังก์ชันก่อน เหมือนเหมือนปกติเลย แค่แค่มันเล็กลงมาแค่นั้นเองเว้ย ที่เพิ่มมาคือเราต้องกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้นะครับ การใช้งานพวกคีย์บอร์ด gaming เนี่ย ทุกคนต้องต้องไม่งงนะ เออ ต้องศึกษาดี มันมันกระทัดรัดลงมา แต่ว่าการใช้งานมันก็จะเหมือนแต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญมากขึ้นนะครับ professional อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็น set macro ของของตัวนี้นะ แล้วก็อ่า ยู เอส บี report rate ก็ผมก็ปรับ Hertz สุดๆเลย จะได้ใช้งานแบบว่าเต็มประสิทธิภาพของเขานะนะฮะ ก็จะมีอ่า set quick นู่นนี่นั่นนะแล้วก็ set profile ได้นะครับ ก็ของ Tsunami ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าคนไหนแบบไม่เข้าใจหรือตรงไหนติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็สอบถามได้ที่เม้นใต้คลิปได้เลยนะฮะอ่าวันนี้ทุกคนก็อ่าถ้าดูคลิปจบแล้วเนี่ยฝากจิ้มไลค์จิ้ม sub ให้ด้วยเด้อนะครับขอบคุณทุกคนมากที่แวะรับชมครับ อย่าลืมนอนกันวันครับผมฝันกันวันครับแล้ว